สื่อดังของต่างประเทศ รายงานว่าขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด จะไม่มีการยื่นขอซื้อ แฮร์รี่ แม็กไกวร์รอบใหม่ หลังเคยให้ความสนใจกับกองหลังชาวอังกฤษไปแล้ว ขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด ต้องการคว้านักเตะกองหลัง ทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบ ปี จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ทีมปีศาจแดง ปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ และต้องการราคาสูงกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ความแตกต่าง ระหว่างข้อเสนอ และความต้องการของทีม เป็นสิ่งที่ปกติในตลาดการย้ายทีม แต่ในกรณีนี้ แตกต่างกันถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่น้อย การที่แมนยูต้องการราคามากขนาดนี้ อาจสะท้อนถึงความประเมินค่าของนักเตะรายนี้ หรือการพยายามรักษาความยืดหยุ่นในการต่อรอง ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หวังให้ขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ด กลับมายื่นข้อเสนอใหม่สำหรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แต่ถูกปฏิเสธโดยเดวิดมอย นายใหญ่ของเวสต์แฮม นั้นเป็นการยืนยันว่าการต่อรองระหว่างสองสโมสรนี้ ถูกตัดสินใจลงแล้ว ทางเวสต์แฮมอาจเห็นว่าราคาที่แมนยูต้องการสูงเกินไป หรือมีเหตุผลอื่น ที่ทำให้ตัดสินใจไม่ยื่นซื้อ การที่เดวิดมอย ตัดสินใจไม่ยื่นข้อเสนอรอบใหม่ ก็ยืนยันว่าเวสต์แฮมไม่ได้มองแฮร์รี่ แม็กไกวร์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลัง สำหรับแมนยู ถ้าพวกเขาต้องการขายแฮร์รี่ แม็กไกวร์อาจต้องหาทางเลือกอื่น หรือปรับลดราคาค่าตัวให้เหมาะสมกับสภาพตลาด หรือต้องพิจารณาให้เขายังคงอยู่กับทีม รายงานจากสื่อชื่อดัง อย่างเดอะมิลเลอร์ ยืนยันว่าตลาดการย้ายทีมนี้มักจะซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงได้เร็ว ดังนั้นการติดตามการเคลื่อนไหวจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น